คุณกำลังรับฟัง Story at Night
Oh My Love Neighbor รักกันไหมพี่ชายจอมจุ้น ตอนที่ ยี่สิบหก หล่อเหมือนดาราอีกแล้ว สองปีผ่านไปนับตั้งแต่วันนั้น ฉันพยายามตัดใจจากพี่ภพ ไม่ส่งข้อความไปหาเขาอีกต่อไป ไดอารี่ในช่องแชทนั้นจบไปแล้ว เขาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับรู้เรื่องใดๆในชีวิตของฉันอีก คนใจร้ายแบบนั้น ไม่ต้องกลับมาให้เห็นตลอดชีวิตเลยยังดีสักกว่า
ไข่ตุ๋นบินเมกาวันเนี้ยพร้อมไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละพี่ ฉันตอบพี่แอนนี่ด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย เหมือนคนไม่อยากทำงาน การบินไปอเมริกาไม่ได้น่าสนใจสำหรับฉันอีกต่อไป จากที่ช่วงแรกๆยังพอมีใจเต้นบ้าง เพราะกลัวว่าจะได้เจอเขาเหมือนเดิมอีกครั้ง แต่พอเวลาผ่านไป ครั้งแล้วครั้งเล่า อาการใจเต้นก็เริ่มหายไป ไม่แน่เขาคงเปลี่ยนสายการบินไปแล้ว เพราะไม่อยากเจอหน้าฉัน
เป็นอะไรไป ช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยมีกระจิตกระใจทำงานเลย เหม่อลอยบ่อยนะเรา
ตายจริง ขอโทษค่ะ หนูจะตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้ ถึงแม้จะใจลอย แต่ไม่เคยทำงานบกพร่องเลยนะ เรื่องงานฉันเป๊ะตลอด เพราะนี่คืองานที่ฉันรัก
เปล่าเปล่าพี่ไม่ได้ว่าอะไร แค่แซวเฉยๆ
พี่แอนนี่ยิ้มให้อย่างอ่อนโยน การไปอเมริกาครั้งนี้ก็เหมือนเช่นเคย ฉันไม่ได้เจอพี่ภพ เอาจริงๆก็ไม่อยากคิดถึงเขาหรอก แต่พอได้มาเหยียบประเทศที่เขาอยู่แล้วก็อดนึกถึงไม่ได้ รอบนี้ฉันได้นอนตั้งสองคืน ซึ่งแปลว่ามีเวลาเที่ยวเล่นในอเมริกาหนึ่งวันเต็ม คืนที่สอง ฉันนั่งรถไปเดินเล่นที่ไทม์สแควร์ นั่งฟังเพลงที่นั่น และมองคนเดินผ่านไปมาอยู่สักพัก มีอยู่ชั่วอึดใจหนึ่งที่ฉันมีความคิดอยากเห็นเขาเดินผ่านมา และหวังว่าเราจะปรับความเข้าใจกันใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้เราอาจจะไม่เอาเรื่องในอดีตมาพูด ไม่ยึดติดกับคำว่าพี่น้อง แต่เป็นการทักทายแบบคนทั่วๆไป ใช่ ถ้าเราทำความรู้จักกันใหม่ เราอาจจะไม่ต้องเกลียดกัน ฮะ ตลกจัง ทำไมป่านนี้ฉันยังต้องมานั่งคิดถึงคนใจร้ายอย่างเขาอีก เขาจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ป่านนี้คงกำลังมีความสุขอยู่ที่ไหนสักแห่ง จนลืมฉันไปแล้ว ลืมไปตลอดกาล หลังกลับจากอเมริกา อีกสองวันต่อมาฉันก็มีไฟลต์บินในประเทศเป็นเวลาสั้นๆ ในระหว่างที่กำลังเตรียมตัวอยู่ในห้องพักพนักงาน พี่แอนนี่ที่เพิ่งมาถึงก็เดินเข้ามาหา พร้อมกับทำหน้าตาตื่นเต้นเหมือนเพิ่งเจออะไรมา
ไข่ตุ๋นเขาว่าวันนี้มีกัปตันมาใหม่ หล่อมาก หล่อเหมือนดาราเลย
อีกแล้ว หล่อเหมือนดาราอีกแล้ว จริงเหรอคะ ฉันทำเป็นเหมือนว่าสนใจไปกับพวกหล่อน แต่ว่าในใจรู้สึกเบื่อหน่าย พอกันทีกับผู้ชายหล่อๆ
เห็นเขาว่าชื่อเท่มากด้วยนะ เอ พี่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ชื่อแปลกๆ
ฮะ จะแปลกแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวก็จำได้เองแหละค่ะ ว่าแต่เขาเป็นกัปตันไฟล์บินวันนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว พี่เคยเห็นหน้าเขาแค่ครั้งเดียวตอนแวะไปหาหัวหน้า ตอนนี้ยังจำหน้าเขาได้ขึ้นใจเลย หล่อจริงๆ ไข่ตุ๋นเห็นแล้วต้องกระชุ่มกระชวยแน่นอน ลืมไอ้ห่วยที่เคยทิ้งหนูไปเลยล่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ ไอ้ห่วยงั้นเหรอ ไอ้ห่วยที่เคยทิ้งไปเหรอคะ ฉันทำหน้างง
เอ้า ก็คนอื่นบอกว่าไข่ตุ๋นอกหัก ไม่ใช่เหรอ
ฮะ โอ๊ย ไปเอาข่าวนี้มาจากไหนกันเนี่ย จะบ้าตายรายวัน ว้าย ไม่ใช่ค่ะ ฉันรีบปฏิเสธ
เอ้าเหรอ ว้า ยายพวกนั้นก็เมากันไปเรื่อย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันแอบขำตัวเองในใจ นี่ตอนนั้นฉันแสดงออกไปชัดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย จะว่าไปพวกขาเมาส์ก็เดากันเกือบถูกนะ ไม่เชิงอกหัก แต่ก็เหมือนอกหักนั่นแหละ
นี่พวกเธอ
พี่ส้มพุ่งเข้ามาในห้อง ท่าทางตื่นเต้นไม่ต่างจากพี่แอนนี่เมื่อสักครู่
เห็นกัปตันเท่าพิภพหรือยังอะ
อ๋อ นึกออกแล้วว่าชื่ออะไร
พี่แอนนี่ทำหน้านึกขึ้นได้
ชื่อเท่าพิภพนั่นเองอะนึกตั้งนาน
กัปตันชื่อว่า อะไรนะคะ ฉันหันไปถามพี่ส้ม มีคนชื่อแบบนั้นอีกเหรอ รู้สึกเหมือนลางสังหรณ์อะไรบางอย่างกำลังทำงาน
เท่าพิภพจ้า หล่อมาก confirm
ชัดเจน แต่ว่าคงไม่ใช่พี่ภพหรอก เขาทำงานอยู่อเมริกาจะมาเป็นนักบินที่นี่ได้ยังไงกัน แต่ถามอีกนิดเพื่อความสบายใจดีกว่า นามสกุลอะไรเหรอคะ
เออ พี่ก็จำไม่ได้อ่ะ
พี่ส้มทำท่าคิด
ทันทันอะไรนี่แหละไม่แน่ใจ
หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นทันทีโดยไม่รู้ตัว ทันการกรกุลหรอคะ ฉันถามอย่างชัดถ้อยชัดคำ และคำตอบของพี่ส้มก็ทำเอาใจฉันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม
เออเออ นั่นแหละ นั่นแหละ นามสกุลจำยากมาก ไข่ตุ๋นรู้จักเหรอ?
เหมือนโลกรอบข้างดับวูบไปในทันทีที่พี่ส้มยืนยันว่ากัปตันคนใหม่คือชื่อนั้น ไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยจริงๆ เท่าพิภพ ทันการกรกุล ที่หล่อเหมือนดารา คงมีแค่คนเดียวบนโลก ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆ พยายามบังคับตัวเองให้เป็นปกติ ก่อนจะพูดออกมาอย่างใจเย็นว่า รู้จักดีเลยค่ะ ทำไมพี่ภพถึงมาเป็นกัปตันของสายการบินฉัน นี่เขาเล่นอะไรอยู่อีกเนี่ย ทั้งๆที่ฉันใกล้จะลืมเขาได้แล้วแท้ๆ เขาจะกลับมาอีกทำไมอะ Oh my love neighbor รักกันไหมพี่ชายจอมจุ้น